เอาพร้อมแล้วบ่
เดี๋ยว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 จุดเทียนให้เรามา
เออมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเข้าก่อน มันมากปะจุดเทียนให้แล้ว
นั่งไป
ให้ปู
บ่ เอารอก่อนครับผม
รอ โอ้ยเป็นช่างเลย พวกนี้คือเป็นช่างเลย ตัวนี้เป็นตัวอ้าย
ฮ้อนที่ปกติไว้นี่เนาะ
ตัวร่องนี่ค่ะ
ฮ้อนบ่พูดเลย
ร่อง ว่า เป็นอะ ไปทางกับเป็นเด้เนี่ยทางสมัยก็ปูกับเป็นเด้เจ๋งเด้อ
ผู้ใดนะพี่น้องกันมาเถิด ยาล้านบ่ยาล้านกัน
งานแล้วหรือมั้งท่านแล้ว
ฮะ
มันมาอยู่นี่โอ้มันต้องฟังหุ่น
คือสี่ต้นของยาลาก็มี
บ่ครับ ญาติพี่น้อง
โอ้ต้นของยาลามาท่านได้มา
ยังครับ
ของแม่นวล
ยัง
ผ่ากันผ่ากัน
บ่เพิ่นสิไปพุ่น
ต้น ฮะ
ข้างหอละข้าง
โอ้เขาเป็นไหนไปพุ่นบ่
ครับ
อ๋อ เพิ่นอยู่
ขาดเพิ่นอยู่พุ่น
เป็นยศิลา
ครับ
อืม
เออก็เตรียม
อ่ะ บ่ว่าเป็นหยังดอกเนาะ
เออบ่จุดก็ได้ดอกเฮา ผู้อื่นกดโลด
รออันนี้
ครับ
รอไปจุดเทียน
รอปูอยู่ครับกำลังจุด
บ่เออ
เทียน อยู่ใครของน้ำพ่ออยู่เพื่อไป ไปบ่
บ่ายหัวแต่บ่ายสองกว่าๆท่านพ่อบ่ายสาม
ที่แก
ฮอดแล้วบ่
หาด้านเลย
ต่อไปก็บ่ายสี่บ่
มันเป็นอะไร
เสียบแล้ว
แล้ว ประมาณ
มันบ่าย3:40 น.ก็เบิ่งกันเด้อ <laughs> เทิงใหญ่สวดมนต์ จะมาเทิงใหญ่โอ้ย
ขวดน้ำโคกนี่ นั่นโคกมัน นั่นละ
ซ่อมเบิ่งนั่นล่ะคันผ้าเหลืองบ่พอสาม
แล้วมันล่มมันก็ไต่บ่ได้เด้อไต่เทียนนี่
ถือว่าผิดสังเกต
บ่จำเป็นปานใดดอกแต่บอกเก่าแล้วก็แล้ว
อันบ่เห็นยางบ่สามรูปก็สังเกตเบิ่งไปเบิ่งกัน ฮะ
น้ำปรุงน้ำ
ยายทรงใจเย็นๆให้มันฮอด2 ทุ่มเด้อ ได้
6 ทุ่มก็อยู่แล้ววะ
ท่าได้ คอยได้ พระก็ท่าได้คอยได้คือกัน
เอามาเชิญเชิญญาติธรรม ไป
โอ้ วานผู้ใดมันยายสมพรกับยายน้องเต้นกูบ่ เฮ็ดล่ะเฮ็ดมันสิได้ เฒ่าแก่เข้าตัวเนี่ย
พูดอ่ะ
เฮ็ดโลดยามใดมันสำบายใจก็เลย
เฮ็ดเลยเฮ็ดเลย
เฮ็ดไปโลด
หาให้ข่อยกินได้เด้อมื้อแลง เพื่อนน้อยตลาด
รัฐบาล
ไทเกอร์
ลูกชาย
รัฐบาลหรอบ่
ก็ไป หยังล่ะไอ้
รัฐบาลหนึ่งหรอบ่
หยังก็เนาะบัก
มาหน้า
สองละสองละบ่
พอไป
บ่ทันเอาปล่อยมาเที่ย
เฮ็ดงานอยู่หั่นนะไอ้หยังก็
เขาบ่ทันปล่อยมาบ้านจักเที่ย
บ่แม่น ไอ้ต้นนะ
เอ้าว่ามันไป บุญโอ้ นี่
บ่เห็นตัวต้น
ว่ามันไปแล่นที่เป็นดอกบ่ล่มบ่มัน
นั่น เบิ่งเด้อนั่นเพิ่นมาเอาอันต้นกับไม้เด้อนั่นน่ะ บ่พอบ่ เอาละเด้อบ่แพงดอก ไม้ น้องคือบ่มาน้องใครแน่บ่ล่ะลูก
แค่เนี้ยครับ
เป็นไข้ เด้
นั่นหรอบ่
อ่ะ
นั่นละ
เตรียมตัวเตรียมความพร้อม ไหว้พระพร้อมกันพร้อมแล้วกราบ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตา
คิวบ้าน
ธัมโม
ฮะ
ธัมมังนะมัสสาม
อยู่เฮียนกับไผิ อยู่คนเดียว
สุปฏิปันโนภะคะ วะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับนี่คือบ้านสังแป้นวัด
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
โพธาราม ตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำบุญออกพรรษาครับมื้อนี้ 14 ค่ำเดือน 11
อนิจจ
ตุลาครับ
ตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปาเจตวานิโรธันติ สังโฆปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจะมะเร็งโสจะมะเรสเร เทวาหังมะเรสามินัตติเมตถสังทโย เลย เจ้าภาพมีอะไรมาถวายก็มาเด้อ
เจ้าภาพว่า เตรียมซองปัจจัยมาถวายเพิ่น
พูนอีเมียว่าก็มาอีกแล้ว
มาถวายต้น
เอาเข้ามา ของเรา เข้ามาถวายมาทำบุญ ทำบุญทำบุญ
เจ้าภาพมาถวายต้นเด้อถวายต้นเด้อให้ผู้ช่วยทำงานหมอผู้ช่วยทำงานเลย คนนี้จะมียิ่งเนาะ น้ำไหลนอกมันจะพูดต้น เออแห้งเลยมาก ท่าน
การมาใส่ เออ
ว่างตกแตกด้วย
สาธุ สาธุสาธุ
ไปแล้วมา
อันนี้เขาไม่ใช่เติม คุณพ่อถึงวงศิริ
ครับประมาณนี้ครับ
คุณแม่เปลี่ยนวงศิริคุณพ่อใบ
เก่ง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 โอ้ยฝ่าเลยเออ
แสนโคตร ให้อ่านให้ซื่อๆบอกให้เติม
<laughs> ครับกับประมาณนี้ครับ ทำบุญทอดต้น
ขอ
หอซักครับมื้อนี้
โมทนาบุญนะ
นี่คือญาติธรรมบ้านสังแป้นเฮาครับ
ขอโมทนาบุญกับเจ้าภาพ
มาร่วมกันทำบุญ
โมทนาบุญกับพี่น้อง
หลายครับเบิดบ้านครับ ทำกันเบิดบ้าน
เดี๋ยวผมยืนมัน อืมฝ่า
ผู้มีจิตศรัทธา
บ่ เดี๋ยวปูมาอยู่บ่
ผู้มี
มาบ่
ศีลมีธรรมผู้มีคุณงามความดี
ฮะ
ผู้เจริญรอยตามห้อยพ่อห้อยแม่ห้อยปู่ห้อยย่า
เนี่ย
ที่ได้พากัน
บ่มา
มา
ทำงานบ่มีเงินอยู่
บำเพ็ญบุญมารักษาประเพณีอันดีงามของชาวมาสังแปนเข้าไว้คือการ
ฮะ ใส่เงินเก่งกว่า
ทำบุญอุทิศทอดต้นกันอุทิศเพื่ออุทิศถวายให้ ผู้เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นมิตรเป็นเพื่อนของเฮา
ว่า
ที่เคยได้ร่วมทุกข์ร่วมสุข
ใส่
กินข้าวกินน้ำปลาต้นนาสินต้นใหญ่ก็ได้กินร่วมกัน ยากก็ได้เฮ็ดน้ำกัน ทุกข์ก็ได้กินน้ำกันกินเกลือก็กินกินปลาแดกก็กินน้ำกัน โอ้ยหันสิเว้าแล้วมากินฮอดพ่อใหญ่ใบได้เนาะแม่ใหญ่เติงเลย วันนี้แม่ใหญ่เติงก็ได้มาทำบุญคือกันอันนี้อ่านให้แน่เด้อว่าซั่นแม่ใหญ่เติงว่า อ่านให้แน่ ข้าน้อยนี่ก็เป็นเมียพ่อใหญ่ใบมาก่อนพ่อใหญ่ใบตายบัดนี้ข้าน้อยก็มีโอกาสได้มาทำบุญ ให้พ่อถึงวงศิริให้คุณแม่เปลี่ยนวงศิริให้คุณพ่อใบ แสนโคตร โมทนาบุญกับคุณยายเติงเด้อแล้วก็โมทนาบุญกับคุณ แม่แพนคุณแพนคุณแม่แพน อุทิศให้แด่คุณพ่อลีคุณแม่บุญมี หลวงตาสุพรรณยันตพันธ์มันคนละกันกัน ยันตพันธ์อุทิศให้นั่นเองเนาะ ที่นี่ก็ เดี๋ยวนะขอ อนุญาตอ่านรายชื่อผู้ตายกัน คุณแม่สมดีนามเดชพร้อมครอบครัวอุทิศให้แด่คุณพ่อยศสาแสนโคตรคุณแม่นัทนามเดชนายจรัญชัย นายขวัญชัย แสนโคตรคุณแม่ พิมพาแสนโคตร พร้อมด้วยอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรคุณพ่อสมดีนามเดช เจตนาของคุณ แล้วก็โมทนาบุญกับ ญาติ ของคุณพ่อนี่อุทิศให้คุณพ่อเคนอ๋อ คุณแม่เคนแสนโคตรคุณพ่อจอมคุณแม่แหวนแสนโคตรคุณแม่ ทองดำยันตพันธ์คุณพ่อเคนแสนโคตร คุณแม่อุไร นายมนตรีแสนโคตรนะโมทนาบุญกับคุณพ่อปางและก็นายนาที ลูกชายของเลยหลานชายไปเพิ่นได้มา อุทิศแม่จี้ ในต้นกันมาคือกันมาเนี่ยมาเพื่อ บูชาความดีผู้ตายก็ได้มาบำเพ็ญบุญ มาให้ทานบารมี ทำตนเงินตนกันข้าวของสิ่งของเงินทองทั้งหมดทั้งมวลบ่ว่าสิน้ำอยู่น้ำฉันของพระสงฆ์บ่ว่าสิเป็นเครื่องดื่มต่างๆล้วนแล้วแต่ท่านหามาได้โดยยากก็ต้องเสียสละควักเงินอยู่กระเป๋าก่อนสิได้เงินก็ต้องไปทำงานแม่นบ่ ไปทำงาน หยาดเหงื่อแรงกายของท่าน บ่แม่นธรรมดาเด้บ่สิได้ออกมาเป็นทานเพราะฉะนั้นแล้วทานของท่านในมื้อนี้บ่ว่าสิเป็นของคุณแม่แพนอุทิศให้กับคุณพ่อ หนูนี่ วงงาม คุณแม่แดง ศิลาสิทธิ์ คุณพ่อสังวานเสนารักษ์ญาติของคุณ แม่ออกแพทย์แม่ออกคำวัด เพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็มาทำบุญคือกันอนุโมทนาบุญขอให้เจ้าภาพทุกท่านทุกคนจงเจริญ เรียกออกไป เรียกออกไป ยังบ่ยังหันมันยังก็สิได้อวยพรให้เพิ่นก็ หันออกแล้ว ก็สิโตไผโตมัน <laughs> เอาเพราะฉะนั้นให้เจ้าภาพจงเจริญจงเจริญเด้อ ไอ้ปูกับ ซื้อเขาหลายๆเอาเงินมาหลายๆซื้อเขาหลายๆแล้วปูเด้อ <laughs> ให้ทำกำไร ขยันหนึ่งขยันอบอมใส่ใจแบบมีระเบียบวินัยมันก็อยู่ได้ท่านนะปูเอ้ย แล้วก็ โมทนาบุญน้ำคุณพ่อปานอันในหน้าที่อันคุณพ่อ สมดีพร้อมด้วย ญาติพี่น้องที่ น้อมถวายอยู่ณขณะนี้พร้อมด้วยลาบ ลาบขมตุ่มแซ่บนั่นล่ะก็โมทนาบุญนำก็ให้ รุ่งเรือง ในการค้าการขายเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ เอาโชคดีก็แล้วกันในชั่วโมงข้างหน้าขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนจงเป็นของท่าน ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญ
สาธุ
ยะถาวาริวหา